บอกเลย
เศร้าห้า เอาจากปอง ปองสั่นกันนี่ ปองเดียววะ เอ้ย อีเอ้ยทอนเงินเท่าไหร่ เจ็ดสิบห้า แล้วกุ้งมาในห้าพันนะกุ้ง
จ่าย
เด้อมาเด้อมาเด้อ มาเด้อเสื้อยืดแขนสั้นแขนยาวสามสิบห้าพันกีบ
การที่ปวดเมื่อยปวดแขนปวดขาปวดหลังปวดเอวนี่จะบอกมาใกล้เลยเนาะถ้าดื่มเจเฮอคอฟฟี่มื้อละ
อ่ะซื้อดูสีเลย
สองเจ้ายานวดคันเสร็จมีแฮงเนาะอ่าที่สาวๆเพิ่นทาให้อยู่ทางหน้าบูธของพวกเฮานี่ก็ลองทาเบิ่งก่อนได้นะเจ้าเด้อ นี่แหละเจ้าเจเฮิร์บคอฟฟี่มื้อนี้ซื้อสี่กล่องหนึ่งแสนกีบซื้อสี่กล่องได้จอกหน่อยหนึ่งเด้อ
ถามมาด้วยนี่
เอากล่องเอากล่องหนึ่งบอเอาสองสองกล่องเจ้า
กินปะ
เดี๋ยวหาของแถมให้
เท่าไหร่แล้วนี่
ให้กินเคยกินหรือบ่หรือว่า
ฮะ
กำลังสิลองกำลังสิลองกินเนาะเจ้าอยู่บ้านใดเจ้า อยู่บ้านนาเหล่าสวัสดิ์เท่านี้เนาะโดยสวรรณเขตเท่านี้สามารถซื้อได้อยู่สบายดีช็อปสามแยกหอยลงกงเด้อ ให้แถมให้เด้อนี่เด้อสองแสนกีบเจ้า ถ้าติดอกติดใจแล้วนี่ซื้อได้อยู่ศูนย์จำหน่ายสบายดีช็อปสามแยกหอยลงกงโดยขอบใจหลายๆเจ้า
ตัวนี้ใช่
อ่ะอีแม่มาซิมกาแฟทาละบอยานวดมีแฮงนะทาละบอ ใส่เลย ยานวดเท่าไปใส่ ขอไปขอไปเสน่ห์กายไปละบอถึงต้วยละบอนี่ ถึงท่าละบอยานวดมีแฮงนี่ถึงท่าละบอขออนุญาตเด้อ หอมหอมปวดอยู่บอนใดเป็นพิเศษบอลูกสิทาให้ เย็บเส้นปวดเอ็นปวดปวดบอนใดปวดละเจ็ดสิบพันกีบเจ้า ทาก่อนบ่พอซื้อเลาะไปพูนพอถ้ากลับมาจะกลับมาซื้อก็ได้ มาสิทาเนาะ ไปบ่เหิง <laughs> ใส่ใส่ทาใส่ทาใส่ปวดใจ ปวดใจ โดยซิมละบอยแม่กาแฟเจเฮิร์บนี่ ปวดใช้ปวดใช้ปวดใช้ปวดคอคอปวดหัวโคย ปวดหัวเข่า เจ้าขอเนี่ยเด้อทายานวดมีแห้งให้เด้อเอาไว้ดม เวลาเขาอยากหลอกบุญนี่เนาะแบบคนหลายหลายเนาะเออกินโตกินไกลมันก็อยากจะออกนะเพราะอากาศมันอยากร้อนๆเนี่ยเอาไว้ทาเอาไว้ดมทา <laughs> เย็นสดชื่นหอมมีแห้งใครอยากได้เอาไปทาใส่งอนเนาะเอาไปทาใส่ ตีแข้งหัวเข่าหัวขาปวดใส่ลูกเจ้าก็ปวดบ่เจ้าก็ โอ้ ปวดแขนแทนที่สิปวดขาเนาะอย่างหล่อบุญเพราะว่าปวดแขนเฮ็ดเอาไดอันนี้ เจ้าขอเนี่ยเด้อ เอาไปดมเด้อ <laughs> ไปเสน่ห์ <laughs> อยู่บ่เป็นอยู่ในก็อยู่บ่เป็นเฮ็ดได้เห็นคนร้ายเลยก็ เอายามีแห้งเมื่อยเมื่อยเอาลูกและเอายามีแห้งไปทากะเซาเซาเมื่อยข้าวเดียวหั่นแหละเซาข้าวเดียวแล้วก็ คุบต่อ <laughs> จะบ่เมื่อยจะบ่เมื่อยเลยเนาะ <laughs> ถ้าถ้ายามีแห้งเสร็จแล้วจะบ่มีคำว่าเมื่อยเลย ถ้าปุบมีแห้งปรับนะเด้บ่ได้ใส่ดอกเนี่ยสิแตกก่อน
ฮะ
อันนี้ทาทายานวดมีแห้งให้ลูกค้า ทำงานค่ะ
โอ้หอนเลย
อัดคลิปตลอดความจำเต็มเว้ย
ย่างไปย่างมา
บ่ยาน
โอเค
เนาะเจ็บแข้งปวดขาปวดหลังปวดแอวปวดหัวเข่าหัวขาปวดเมื่อยตามร่างกายดมได้ทาได้ในขวดเดียว
จ่าย ไป
เจ้าเชิญแวะเบิ่งแวะซิมได้เด้อเจ้าอย่านวดคันเสร็จมีแฮงดู
ทำบุญ
เอาเบียร์โอ้
ทำบุญเท่านั้น
ลืมลืมลืม
ทำบุญ
ฮะ
ทำบุญเท่ากู้ภัย
เจอ
เจ้าอีพ่อเข้ามาก่อนมาซิมมาก่อนกาแฟเจเฮิร์บน่ะใช่เลยก็เข้าไป ที่เอาตัวใดเจเฮิร์บหรือเอ็มแม็ก
กูไพ่บ่กูไพ่บ่
เมื่อย มากินเอ็มแม็กยังเบิร์ด
เออ ยามกินเบียร์เมาอย่าลืมเด้อ
เอาเลย
<laughs> กูไพ่บ่กูไพ่บ่ยามกินเบียร์เมามึงอย่าลืมเด้อ <laughs> อ้ายผู้สาวผู้สาวผู้สาว สาวคู่ใจให้แน่ สาวกู้ภัย